สวัสดีค่ะ พี่หญิงริต้าเองค่ะ มาอัปเดตข่าวหลังจากที่เราพอกหน้านะคะ หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ GLUTA LAMON พอกหน้าแล้วนะคะ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ ใบหน้านุ่มนะคะ นุ่มสบายนะคะ ดังนั้นนะคะพี่หญิงอยากจะ มา ชวนแล้วก็แชร์ประสบการณ์ว่าการที่เราได้ดูแลตัวเองมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ เรียกว่าพี่เลือกนะคะในสิ่งที่คู่ควรกับตัวเรามากที่สุดคือ GLUTA LAMON ควักเงินเพียงหลักร้อยนะคะ แต่เราได้ผิวพรรณมาอย่างเรียกว่าดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องไป ใช้เวลาให้สิ้นเปลืองนะคะ โดยการอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดช่วงเช้าเสร็จแล้วเราก็ใช้ GLUTA LAMON น่ะพอกหน้า ดังนั้นการพอกหน้าตรงนี้นะคะ ช่วยกระตุ้นเซลล์และก็ผลัดเซลล์ที่ไม่พึงประสงค์ออก ดังนั้นนะเพื่อนๆ การที่เราเปิดโอกาสให้กับผิวพรรณเรานะ เราก็ได้ในสิ่งที่คู่ควรใช่ไหม ได้ในสิ่งที่คู่ควร ดังนั้นความสวยความงามนะคะ ผู้หญิงแต่ละวัยแต่ละช่วงมีความงาม ไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ในลูกของแต่ละท่านนะคะ เราเป็นคนหนึ่งซึ่งเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ใช้ผลิตภัณฑ์ GLUTA LAMON นะคะ ใช้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันนะคะ เรียกว่าการจับจ่ายใช้สอยใช้เงินอย่างคุ้มค่า แล้วก็ save เวลา save ไม่ให้เราไปแปะเปื้อน ภายนอก เหตุผลเพราะตอนนี้นะคะ โควิดระบาดเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าใคร บ้างที่มี พาหะนำโรคเหล่านี้นะคะ ดังนั้นเรามีกลูต้าแล้วอุ่นใจค่ะ เราสามารถดูแลตัวเองพอกหน้าอยู่เย่าเฝ้ากับเรือนนะคะ เรียกว่าสามารถส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ เพื่อนๆท่านใดที่มีความรักสุขภาพกายสุขภาพผิวนะคะ ดังนั้นนะคะสอบถามพี่หญิงได้นะคะ พี่หญิงมีคำตอบค่ะ รับรองเลยค่ะ คุณจะบอกว่าว้าว รู้งี้ถามหญิงตั้งนานแล้วนะคะ รู้งี้ใช้เหมือนหญิงตั้งนานแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อคิดเคล็ดลับดีๆเหล่านี้นะคะ พี่หญิงมีนะคะ พี่หญิงมี มีอีกเยอะเลยค่ะ ที่จะดูแลสุขภาพอย่างไรให้สวยสมวัยนะคะ ยินดีค่ะ ยินดีเชิญค่ะ